ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า ถ้าเธอ
<laughs>
สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของอเล็กนะครับผมเห็นทำเพลงนี้เต้นท่านี้เข้ามานะทุกคนก็อุ๊ยติดทัดหูไปเลยอะเล็กเชื่อว่าหลายคนคงดู MV แล้วแหละ
ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหม ขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ I do it how you like it.
น้อง PP ครับผม
เย้
เอางี้เลยเหรอ
อ่ะพี่กินหนูได้เลย วันนี้หนูจะมารายการอาหารของอเล็ก หนูรับบทเป็นอาหารค่ะ
เอามา
อ่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพีพีครับผม เล็กติดต่อไปให้ PP มาออกเนี่ยจริงๆแล้วเหมือน PP อยากจะไปนั่งกินเมาท์มอยมากกว่า
เพราะว่าดูรายการอาหารของพี่อเล็กมาประมาณทุกเทป จริงๆ ไปย้อนดูมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ปกติเขาจะพาไปกินแบบตามแบบ street food อะไรอย่างเงี้ยเดินพากินก็เลยคิดว่าแบบตอนแรกแบบก็ไปเดินเล่นกับพี่อเล็กก็น่าจะสนุก
พีพีเคยทำอาหารป่ะ
พี่เคยทำอยู่บ้างครับ
ทำอะไรบ้าง
ง่ายๆอะข้าวผัดไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยได้แค่เนี้ย
เนี่ยมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เล็กอะคิดว่าคนต้องไม่เคยเห็นมุมนี้ของ PP เคยทำอาหารออกแบบ
เออ ไม่เคยเลยนี่คือรายการแรก
เนี่ยเห็นไหม
Exclusive Content
แล้ววันนี้ request เมนูอะไรมา
คือพี่ไม่ค่อยถนัดอาหารไทยเพราะว่าพี่กินพวกเครื่องแกงอะไรเงี้ยไม่ค่อยเป็นแล้วพี่ก็แบบไม่ชอบน้ำปลาอะไรเงี้ยครับก็เลย move ไปทางฝั่ง
อืม อืม
western เลยก็เลยเลือกเป็นริซอตโต้มา
อืม พี่บอกหนูใช่ไหมว่าพี่อาจจะไปฝึกทำมาแต่พี่เอ๊ะคิดไปคิดมาถ้าพี่ฝึกทำมาทำในรายการมันก็จะแบบไม่มีอะไรให้ลุ้นไง
พี่ขี้เกียจหรือเปล่า
ซึ่งเดี๋ยวจะมาลองทำแต่ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่อิ่มจะไม่ได้กินอะไรเพราะว่าต่อให้ริซอตโต้ไม่สำเร็จนะคุณผู้ชมเรามีสเต็กที่พี่ยังไงก็อร่อย
อืม
ยังไงพี่ก็ทำอร่อยวัตถุดิบเนี่ยมันก็จะมี
มีข้าว
ข้าวนี่ก็คือเป็นข้าวเขาเรียกว่า
ไปอ่านก่อน
ข้าวอาร์บอริโอเป็นข้าวของอิตาลีนะครับผมเม็ดมันจะแบบสั้นๆป้อมๆรีซอตโต้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะเหมือนเส้นสปาเกตตี้อ่ะมันจะมีแบบความสุกที่เรียกว่า al dente
อื
แบบไม่นิ่มไม่แข็งมันจะแบบมีแบบ
ม กรุบๆข้างใน
นิ่มๆกรุบๆข้างใน
อืม
แล้วก็มีเห็ดอันนี้เป็น portobello
พาสลีย์
เนยพาสลีย์ใบไทม์
scallop
แล้วก็ scallop อันนี้เดี๋ยวจะทำย่างเนยกระเทียมตอนจบ
อืม
อ๋อแล้วก็มีนี่ลืมไปเลย
Chicken stock
อันนี้เป็นน้ำสต๊อกไก่นะครับผม
สต็อกไก่
คือเล็กอ่ะเป็นคนที่ทำน้ำสต๊อกไม่เป็นมันต้องต้มไก่ต้องต้มนู่นใช่ไหม
กำลังจะพูดเลยเมื่อกี้นี้ว่าแบบนี่พี่อะไรเขาอุตส่าห์ไปต้มมาตั้งแต่เมื่อคืน
เปล่าพี่ซื้อมา มันมีขายในซูเปอร์นะนี่น้ำสต๊อกไก่น้ำสต๊อกผักพี่พีอยากทำอะไรคิดว่าทำอะไรได้
เห็ดพี่ว่าพี่ทำได้
เอ้ย
มันต้องดึงออกไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่คือเฮ้ยแบบเฮ้ยมีความรู้นี่เก่งนี่
อยู่แล้วเราดูรายการทำอาหารบ่อยอาหารของอเล็ก มันต้องยังไงนะมันต้องอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม
ทำให้ดูก่อนอันหนึ่งหั่นครึ่งแล้วก็แบบซอยบางๆบางๆบางๆใช่
เอาเท่านี้ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ทำพวกกระเทียมกับหอมให้
ไหนหอมให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ไม่ออกแล้วพอกลับบ้าน
หอมนี่คือจะใช้หอมแดงก็ได้หรือว่าจะใช้หอมหัวใหญ่ก็ได้
เฮ้ยหนูเริ่มคล่องแล้ว แล้วพี่ทำอาหารบ่อยไหมครับ
พี่ทำบ่อย
ทำให้ใคร
หลายคน
ทำไมพี่ก็ต้องซีเรียสใส่หนูตลอดเลยอ่ะ
ทำให้โบทำให้โบ
บางกระเจ้าไก่เต้าโบ เออ2 ล้านวิวแล้วใช่ไหม
2 ล้านวิวเทปหนูจะเอาเลยไหมเอาแบบ
หนู dislike ไปเลยละ
<laughs> เทปหนูเอาเกิน2 ล้านไหม
เทปหนู10 ล้านวิว
งั้นช่วย boost ให้หน่อยนะ
แต่หนูซื้อ ad ให้
ซื้ออะไร
เท่ากันหมดนะ ว่าไม่ได้นะ นี่อ่ะ
มันไม่ขาด ขาดไม่ขาดดิ
เดี๋ยวมันเลอะ
หั่นเห็ดเสร็จแล้วซอยพาสลีย์หั่นไทม์ด้วยใบไทม์ด้วย
ซอยนี้มาพาสลีย์ ไปทำซอยด้วยเหรอ
ซอยด้วย
ยังไงอ่ะ
ไหนซอยไง
ทำต้องซอยด้วยเหรอ
ซอย
ปกติเขาใส่แล้วเขาออกไม่ใช่เหรออุ้ยทำไมนี่มันเลื่อน
เอ้ยไม่ได้ซอยหมายถึงเด็ดใบออกมา
อ่า
หนูเด็ดนะ
หนูเด็ดอยู่แล้ว
โอเค
ขั้นตอนการทำ
ขั้นตอนการทำริซอตโต้นะครับผมจริงๆมันไม่ได้มีขั้นตอนอะไรเยอะแต่ว่ามันเป็นอาหารที่ต้องใช้ความอดทน อันดับแรกเนี่ยเราต้องต้มน้ำสต๊อกนะครับผมให้มันเดือดก่อนเพื่อที่เดี๋ยวเราจะต้องเอามาเติมในข้าวในเห็ดของเราเนี่ยเรื่อยๆครับผม ไป
พี่ซอยนี้ให้หนูแล้วกัน
อ่ะผัด อันนี้ต้องใช้ไฟแบบไฟกลางนะครับผม เนยนี่เป็นเนยจืดนะครับผม ใส่กระเทียมปึ๊บ หูกลิ่นหอมเลยอะ ทีนี้ใส่เห็ด
แล้วก็รอจนกว่าจะเห็ดมันจะแบบ
เริ่มเปื่อยจนกว่าเห็ดจะเริ่มเปื่อย
เปื่อยๆใช่ไหม มันต้องใจเย็นใช่ไหม
ดูดี อันนี้ยังไม่ต้องเย็นไหนผัดแบบใจเย็นให้ดูหน่อยผัดแบบใจเย็น เอาที่ผัดแบบใจร้อน
ทำไปเลยปะ
เออใจเย็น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 
ชอบเล่นอยู่แล้วละครอย่างเงี้ยหนูชอบมาก
อุ้ยหอมมากเห็ดพอโดนเนยแล้วหอมมาก
ที่จริงคือถ้าแค่นี้เลยแล้วก็แบบมีขนมปังเนาะแล้วก็กินก็คืออร่อย
เอาไหมล่ะพี่ได้ไม่ต้องทำริซอตโต้ละ
ไม่ได้
พอเห็ดเริ่มสุกนะครับผมขั้นตอนต่อไปคือเราจะใส่ข้าว ลงไปครับผม ทีนี้ผัดให้มัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน โอ้ยดูดีอ่ะ ขั้นตอนต่อไปครับผมถ้าผมจำไม่ผิดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็คือเราจะค่อยๆทยอยใส่น้ำสต๊อกลงไปอันนี้คือเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความอดทนเพราะว่าข้าวมันต้องค่อยๆดูดซับน้ำเข้าไปเพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆใส่ผัดแล้วก็พอน้ำมันเริ่มเข้าไปในข้าวปุ๊บเราค่อยเติมน้ำลงไปเรื่อยจนกว่าข้าวมันจะเริ่มใส
ได้ครับ เปลี่ยนแบบไงเดี๋ยวเบื่อ
เขาบอกใช้เวลา 15-20 นาทีครับผม
ในการที่เราต้องคลุกอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ เป็นไงตอนนี้
อีกนิดนึงมันจะได้แล้วคือตอนนี้มันแบบมันมีความแข็งอยู่ข้างในนิดนึงแต่ว่ามันคือว่าอีกแป๊บเดียวได้เลย
เรามาถูกทางถูกไหม
เรามาถูกทางเรามาถูกทางไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำได้อะ แบบมันถึงหนูนะ
คุยเรื่อง MV ดีกว่า
เป็นไงบ้างพี่อเล็กรู้สึกไงบ้างก่อน
พี่เหรอ เล็กเชื่อว่าคนที่ดู MV น้องไปแล้วอะชื่อเพลงว่าอะไรนะบอก
I do it how you like it
เล็กเชื่อว่าหลายๆคนอะไม่ได้ฟังเพลงเพราะด้วยความที่ภาพที่ออกมาแบบดูเซ็กซี่เอาจริงเล็กดู MV ครั้งแรกอะไม่ได้ฟังเพลงเลยคุณผู้ชม
ขอฉันได้ฟังอีกนิดได้หรือเปล่า ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหม
ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่าเอ้ยเกิดในบีอีกนะ
ขอ เฮ้ยเพลงนี้เพราะแล้วก็แบบติดหูด้วยแต่งเองป่ะเพลงนี้แต่งเองป่ะ
คือ ไม่ได้แต่งเองครับได้พี่เอิร์ธนะครับมาแต่งให้มาแล้วก็มา produce ให้ โจทย์แรกอะครับเขาก็อยากได้เพลงที่แบบคือเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราอยากเล่าเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเป็นณ moment หนึ่งของพีที่พี่รู้สึกว่าอยู่กับคนคนนึงแล้วมีความสุขมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเราก็รู้ว่าแบบหลังจาก moment เนี้ยมันอาจจะจบลงก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนพี่คือคนที่หนูว่าชอบมากๆแล้ววันหนึ่งอะ
เป็นแบบคนในฝันเลย
คนในฝันเสร็จปุ๊บวันหนึ่งแบบเขาออกมาเจอเราจริงๆอะไรเงี้ยเราอยากจะเก็บ
อืม
moment นี้ไว้จริงๆนานๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าด้วยภาพอาจจะแบบเล่าในแบบ way ของความเซ็กซี่นิดหน่อย
มาก ใช้คำว่ามาก
<laughs> แต่ว่าโครงเรื่องจริงๆเห็นไหมดราม่าตาย
จริงๆคงเรื่องดราม่าก็คือเหมือนแบบพี่ออกมาแล้วพี่ก็ไปแต่จริงไม่ได้ไปไหนแต่จริงไม่ได้ไปไหน
อุ้ยไอ้เต้าโบ
ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหม ขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ I do it how you like it ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหม ขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ I do it how you like it.
แล้ว scallop นี่มันมีเคล็ดลับยังไงแบบเราจะ sear มันยังไงให้มันแบบ
จริงๆพี่ไม่รู้ว่าจริงๆเคล็ดลับจริงๆคืออะไรแต่ว่าพี่แค่พลิกบ่อย
พลิกบ่อยๆ
ใช่อันนี้คิดเองนะถ้ามันแบบเราพลิกไม่บ่อยอ่ะมันจะแข็งอ่ะ
ข้างในมันจะเหมือนยางเนาะ
ใช่สแกลลอปเนี่ยข้างในต้องแบบไม่สุก
ถ้ามัน overcook ใช่
เหมือนเนื้อ
น้ำมัน อ่ะพี่อเล็ก
หืม
คือชื่อเพลงมันชื่อว่า I Do It How You Like It พี่เล็กอยากให้หนูทำอะไรบ้างอันนี้เป็น brief มาจากทางทีมงาน
ทำนี้แล้วกัน
ไม่ทำ
ลองก่อนเร็วลองไม่หก
ไม่ทำ
ไม่หกคือการทำเนี่ยมันไม่คนจะชอบคิดว่ามันต้องแบบปึ๊บงี้แน่ๆเลยจริงๆมันคือการแค่ขยับไปข้างหน้าขยับหน้าหลังเนี่ย อุ้ย ว้าว
ไม่ได้อ่ะหนูกลัวมันคว่ำอ่ะ
ได้ลองดูขยับหน้าหลังหน้าหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
ไปหน้าไปหน้าไปข้าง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 หน้า
เฮ้ย
ไปข้างหน้า
ไม่ <laughs> เมื่อกี้แบบ
โอเคตอนนี้หอยเชลล์น่าจะโอเคแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวจัดจานให้หนูกินก่อนเลย
โหชีสด้วยเหรอ
อร่อยปะ
อ๋อ
คุณผู้ชม เอาไปทำตามนะฮะ
ไม่ได้จริงมันไม่ได้ทำยากเลยนะ
ใช่มันใช้เวลาแค่นั้นเอง
ใช่
เป็นไงพี่สอบผ่านไหมคะ
ผ่านผ่านผ่านพี่ว่าอร่อยคือเราก็ต้องยอมรับว่าสำหรับเราทั้งคู่มันคือรอบแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกของเรา เอ้าทำไมก็พูดจริงๆมันเป็นครั้งแรกของเรา
ครั้งแรกของเราในการทำริซอตโต้
ใช่
อร่อยจริง อ่ะต่อไปเป็นอีกเมนูหนึ่งที่หนู request ก็คืออันนี้ทำให้คุณผู้ชมดูบ่อยแล้วแต่ว่า PP อยากกิน เคล็ดลับเนี่ยไม่มีอะไรเลยแค่ว่าตอนที่เราหมักเนื้อตอนแรกซับเนื้อให้แห้งก่อนทีนี้ตอนเราไปทอดอ่ะมันจะมีความ crust อ่ะ
อ่า
แล้ว
อุ้ยนี่สีสวยมาก
ก็สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือต้องพักเนื้อแบบเราทอดเนื้อเสร็จเนี่ยปรุงเนื้อเสร็จทุกอย่างแล้วอ่ะอย่าเพิ่งกินทิ้งไว้สัก5 นาที 10 นาที
ถึงสี
โอ้ร้อน
ร้อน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 
โอ้ย ลองทำไหมมันสนุกนะ
ที่จริงหนูทำเป็นอันเนี้ย
ทำเลย ลุย เออเอาสิกิน
ปิดไฟเลยนะคะ
เก่งมากค่ะ ลงกลาง
อ่าสว
โอ้
ย
พี่ขอใช้มือเลยนะ
ได้ค่ะ
ชิ้นนั้นเหรอชิ้นนั้นมันเอ็นนะ
ชอบตรงมัน
วันนี้ถือว่าพี่สำเร็จนะ
สอบผ่าน10 คะแนน
สอบผ่านทั้งริซอตโต้และสเต็ก
ถูกต้อง
แต่จริงๆวันนี้ต้องขอบคุณ PP มากนะที่ยอมออกรายการให้พี่อ่ะ
เวอร์
เฮ้ยเผื่อมีแบบแฟนคลับอินเตอร์ดูอยู่ Hi
ขึ้นซับไตเติลขึ้นซับไตเติลแปลมาทั้งหมดตอนนี้4ภาษา
ขอบคุณ PP มากจริงๆยังไงอย่าลืมไปดูนะครับผม
ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณครับ
MV ของ PP คือเพลง
I do it how you like it นะครับผมได้ที่ YouTube Channel Nana Music นะครับแล้วก็รับฟังเพลงนี้ได้ที่ Streaming ทุกช่องทางครับแต่ว่าพูดก่อนว่าอยากขอบคุณพี่อเล็กเหมือนกันที่ชวนมาออกรายการนี้ด้วยแล้วก็ไปเล่น MV ให้ด้วยไม่คิดเหมือนกันว่าพี่อเล็กจะมาเล่นให้เอาพูดจริง
พี่เป็น choice ที่เท่าไหร่
ช้อยที่หนึ่งช้อยที่หนึ่ง
พี่รู้นะ
แต่ว่าหนูมีช้อยที่ศูนย์ด้วยกัน <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
จริงๆร่วมงานกับ PP สนุกสนุกคือน้องเขาเป็นคนที่ เราพูดชมออกกล้องก็ได้เนาะคือก่อนหน้าที่พี่จะได้เจอหนูอ่ะพี่รู้สึกว่าหนูเป็นแบบติดหรูติดคุณหนูดูแบบเข้าถึงยากดูแบบคุณ PP อ่ะ ใช้คำนี้แล้วกัน
แล้วพอมาเจอตัวจริงก็คือ
ตอนไปถ่าย MV นี่คือ PP ต้องแบบอยู่กลางแดดแทบทั้งวันนะฮะแต่ว่าไม่บ่นให้ได้ยินเลยสักครั้ง
<laughs>
จริงๆวันนี้ต้องขอบคุณ PP มากครับผมที่มา
ขอบคุณครับ
ออกรายการให้พี่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม MV กันอย่างที่ PP บอกนะครับผมได้ที่ YouTube Channel นาดาว
นาดาวมิวสิก
Music แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงได้ทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลย
ใช่ครับ
I do it how you like it นี่ ครับผมวันนี้ขอบคุณ PP มากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมา แล้วก็พี่มีเรื่องจะฝากอย่างหนึ่งเพื่อพี่ต้องให้แขกแบบปิดรายการให้
ได้เลย
5 4 3 2
ครับผมอย่าลืมติดตามนะครับอาหารของอาเล็กนะครับผมก็ตามดูกันนะครับว่าจะไปกินอะไรหรือจะไปรีวิวที่ไหนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมอาหารของอาเล็กเรื่องกินเราจริงจังนะครับ
เฮ้ยเก่งว่ะ อ่ะบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหม ขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ I do it how you like it.